ก่อนจะพาไปดูข่าวภาคธุรกิจกันต่อนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขอพาไปดูบรรยากาศล่าสุดกันก่อนว่าที่ศาลปกครองตอนนี้ทางด้านของผู้ฟ้องนะครับอย่างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั้นเดินทางมาถึงศาลแล้วหรือยังรวมถึงศาลปกครองมีการไต่สวนเริ่มต้นหรือยังนะครับพาไปชมกับคุณวุฒินันท์นาหิมอยู่ที่ศาลปกครองครับคุณวุฒินันท์เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ครับผมสำหรับบรรยากาศที่ศาลปกครองกลางในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับก็คึกคักนะครับก็มีทั้งสื่อมวลชนจากหลายสำนักเดินทางมารอให้คำรอสัมภาษณ์นะครับซึ่งหลังจากที่ศาลปกครองกลางได้นัดไต่สวนนะครับโดยเรียกทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับมารับฟังหลังจากที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นได้ยื่นคำฟ้องต่อกสทช.นะครับซึ่งในบรรยากาศช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับทางตัวแทนของผู้ตรวจการแผ่นดินนำโดยคุณเฉลิมศักดิ์จันทรพิมพ์นะครับซึ่งเป็นเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักกฎหมายนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ติดตามอีกทั้งหมดสองคนนะครับเดินทางมายังศาลปกครองนะครับเพื่อเข้าไต่สวนหลังจากองค์คณะตุลาการศาลปกครองกลางนั้นได้นัดไต่สวนโดยผู้ตรวจการแผ่นดินคดีหมายเลขดำนะครับที่ สองแปดหกห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้ฟ้องสำนักงานคณะกรรมการกิจการเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อพิพาทที่เกี่ยวกับการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะก็เห็นว่ากสทช.ได้จัดให้มีการประมูลคลื่นความถี่ตามประกาศของกสทช.เรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตนะครับโดยพร้อมทั้งออกประกาศเรื่องของหลักเกณฑ์ ว่าเป็นไปโดยที่ไม่ชอบต่อรัฐธรรมนูญนะครับ มาตรา สี่สิบเจ็ด แล้วก็พระราชบัญญัติคลื่นความถี่มาตรา สี่สิบห้า นะครับทั้งนี้เองเนี่ยเขาจึงขอให้ศาลปกครองเพิกถอนการดำเนินการพร้อมทั้งประกาศที่เกี่ยวข้อง กับการอนุญาตคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า สามจี นี่แหละนะครับ โดยที่ให้ชะลอการออกใบอนุญาตออกไปก่อนนะครับแล้วทั้งนี้นะครับคุณเฉลิมศักดิ์เขาก็บอกเมื่อสักครู่ก่อนที่ศาลจะ นัดไต่สวนเข้าไปในห้องพิพากษานะครับขออภัยห้องพิจารณาคดีนะครับว่าการฟ้องต่อศาลในครั้งนี้เองเนี่ยก็เป็นการฟ้องในประเด็นทางปกครองว่ามีการดำเนินการชอบหรือไม่แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นของหัวประมูลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องแยกออกจากกันดังนั้นจึงไม่มีผลที่จะไปตัดสินเรื่องดังกล่าวเนี่ยว่าผิดถูกอย่างไรนะฮะส่วนเรื่องดังกล่าวนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลนะครับว่าจะตัดสินออกมาอย่างไรเพราะว่าการกระทำของกสทช.นั้นซึ่งเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในการออกใบอนุญาตการจัดประมูลคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า สามจี เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่จะยื่นฟ้องให้มีการชะลอในครั้งนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพื่อที่เขาต้องการว่าจะให้การทำงานและวิธีการหลักเกณฑ์การออกใบอนุญาตของกสทช.นั้นดำเนินการไปด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมเพราะว่าในปีหน้าเองการประมูลคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ หรือว่า สี่จี เนี่ยเขาเกรงว่าจะ ได้รับความสับสนแล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในสังคมแต่ก็ยืนยันว่าการประมูล สามจี ในครั้งนี้นะครับยังไงก็ถ้าหากชะลอไปก่อนนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่งตามคำฟ้องเองเนี่ยเขาก็ได้กำหนดไว้อย่างรายละเอียดซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีคำชี้แจงหรือว่าคำฟ้องใดๆเพิ่มเติมออกมานะครับก็ขึ้นอยู่กับทางศาลแล้วครับและนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดเมื่อสักครู่กับเหตุการณ์ที่ผ่านมานี้ที่ศาลปกครองกลางถนนแจ้งวัฒนะครับคุณหมอนายคุณธนวัฒน์ครับ
ค่ะขอบคุณคุณวุฒินันท์นาหิมมากนะคะก็วันนี้ทางด้านศาลปกครองนั้นเรียกสตงไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกฝั่งกสทชมานะคะหลังจากที่ได้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็น่าจะมีคำตัดสินวินิจฉัยออกมานั่นแหละค่ะเป็น keyword สำคัญที่เราจะต้องติดตามชมหลังจากนี้นะคะว่าภาพหลังจากนี้หลังจากที่ศาลตัดสินนั้นจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับอ่ะกลับมาดูข่าวอื่นกันบ้างนะครับ อย่างที่โปรยไปตั้งแต่เบรกที่แล้ว
ค่ะ
ว่าตอนนี้ราคาบ้านซึ่งมีราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยนับวันจะหายากขึ้นทุกทีครับ แล้วก็มีสัดส่วนเป็นตัวเลขออกมาจากทางพฤกษาเรียลเอสเตทเขาพบว่าเมื่อ
ค่ะ
ห้า ปีก่อน ราคาบ้านที่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทลงมา มีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของตลาดบ้านทั้งหมด แต่ปรากฏว่าณปัจจุบันนี้ตัวเลขลดลงอย่างฮวบฮาบ เหลือเพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดบ้านทั้งหมดแล้วครับ คุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหารของพฤกษาเรียลเอสเตทบอกนะครับว่าเหตุผลที่เป็นแบบนี้เพราะต้นทุนการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาทุกปีทุกปี และคาดว่าภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะไม่สามารถพัฒนาบ้านที่มีราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาทได้อีกแล้ว ก็แสดงว่าจะหายไปจากตลาดเลยฮะ ปัจจุบันบ้านและคอนโดมิเนียมราคาต่ำที่สุดที่ทางพฤกษาเปิดขายอยู่จะอยู่ในช่วง เก้าแสน บาทจนไปถึง หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งมีสัดส่วนน้อยมากครับเมื่อเทียบกับ ห้า ปีก่อน ส่วนแนวโน้มตลาดในปีหน้าก็คิดว่าปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อการปรับค่าจ้างจะทำให้ต้นทุนของบ้านนั้นเพิ่มสูงขึ้นไปด้วย จนอาจจะทำให้มีผู้ประกอบการบางรายครับขยับราคาบ้านขึ้นไปประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางพฤกษาเองก็พยายามจะบริหารจัดการด้านต้นทุน เพื่อให้ราคาบ้านปลายทางสุดท้ายขยับขึ้นไปแค่หนึ่งขออภัยครับเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อให้สอดรับกับกำลังซื้อในอนาคตที่รายได้ของผู้บริโภคนั้นจะโดนบั่นทอนจากอัตราเงินเฟ้อไปด้วยส่วนหนึ่งฮะ
ค่ะราคาบ้านที่เพิ่มขึ้นนะคะก็สะท้อนให้เห็นกันว่าคนมีกำลังใช้จ่ายมากขึ้นด้วยนะคุณโมนายพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่าช่วงนี้โค้งสุดท้ายของการก้าวเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายคนเนี่ยก็มักจะให้ของขวัญปีใหม่กันแล้วก็ของฮอตฮิตเหลือเกินก็คือกระเช้านั่นเองย้อนกลับไปดูภาพปีที่แล้วปีที่แล้วช่วงปลายปีเราเจอน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมปลายปี
อืม ครับ
สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้หลายบริษัทหลายคนที่อยากจะส่งกระเช้าปีใหม่เนี่ยเขาส่งไม่ได้นะคะก็เลยทำให้ภาพรวมของการซื้อของขวัญแล้วก็ส่งกระเช้าปีใหม่ในปีที่แล้วเนี่ยเติบโตเพียงแค่ประมาณมูลค่า เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้นนะคะ แต่พอมาดูภาพรวมของปีนี้เนี่ยมีการคาดการณ์จากทางด้านฝั่งของภาคเอกชนด้วยนะว่าภาพรวมของตลาดกระเช้าของขวัญปีใหม่ในปีนี้น่าจะเติบโตจากปีก่อนสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ก็เป็นมุมมองจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาดและประชาสัมพันธ์จากบริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดนะคะ คุณภัทรพรเพ็ญประพัฒน์นั่นเองนะคะ ที่มองว่าปีนี้ยังไงก็ตามกระเช้าแล้วก็การส่งของขวัญปีใหม่นั้นจะโตกว่าปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะกำลังซื้อของคนกลับมาแล้วนะไม่ท่วมด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นการจัดแคมเปญในแต่ละเจ้าในแต่ละที่เนี่ยแข่งกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ
อืม
ก็สะท้อนเห็นว่าเศรษฐกิจไทยก็เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วนะคะ
ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาคุณไปซื้อพวกกระเช้าของขวัญวันปีใหม่ทั้งหลายจะเป็นห้างไหนศูนย์การค้าใดก็แล้วแต่เนี่ยดูป้ายแสดงรายการสินค้าข้างในนิดหนึ่งอันนี้เนี่ยเป็นประกาศของทางกรมการค้าภายในนะครับต้องมีป้ายชัดเจนสินค้ามีอะไรบ้างวันหมดอายุเมื่อไหร่ราคาเป็นเท่าไหร่สุดท้ายทั้งกระเช้าราคาเป็นเท่าไหร่อันนี้จะได้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคด้วย
ค่ะ ค่ะหมดเวลาของรายการชั่วโมงธุรกิจแล้วนะคะ
นะฮะ
ช่วงนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ